เท่าไหร่10 ลบ 9
นะครับวันนี้
เออวันนี้สมองไว้ได้เป็นนายกวันนี้
นะครับมาพบมาพ้อ
10ลบ 9เหลือเท่าไหร่
หมอดูไก่น้อยกันอีกแล้วนะครับ
10 ลบ 9เหลือเท่าไหร่มึง ดึงมาจะเด่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับ
มา 10ลบ 9 เหลือเท่าไหร่ดึงมา 10ลบ 9 เหลือเท่าไหร่
เอานะครับมา
บวกเลขลบเลขเก่งก็นักเรียนตัวนี้
เบิ่งไก่แสนรู้นำกันเด้อพี่น้อง
ขนาด
นะครับ
นิสิตนักศึกษายังแพ้ไก่น้อยตัวนี้มาแล้วว่าเป็นธรรมดา นี่แหละเพราะว่าไก่ขั้นเทพ มักซื้อเลขบ่เจ๊เจ้า มักซื้อเลขบ่ บางหันซื้อน้ำเขาบ่
บ่
หันซื้อก็ถือกินบ่
แม่จังซั่นก็เลยตัดสินใจบ่ซื้อ
บ่ซื้อบ่ได้บ่เสีย ใครอยากเมื่อนี้งวดที่มานั่งลงใกล้ติดต่อให้เลขอยู่นี่ละ ข้างล่างงวดที่แล้วออกหยัง 94บ่เจ๊ มัน94บ่งวดที่มาอยู่นี่พยายามเมื่อนี้นั่งลงแป๊บเดียว เบิ่งดวงพร้อมให้เลขพร้อม เบิ่งดวงแล้วปั๊บให้เลขอยู่ในนี่เด้ผู้ใดเบิ่งผู้นั้นได้ ผู้ใดนั่งลงแม่ ผู้ใดบ่นั่งบ่ได้เด้เลข ยอดวิวหลายร้อยล้านแล้วดังที่สุดในโลกอยากได้ก็นั่งลงมายาย15 บวก 15ได้เท่าไหร่ ถึงมา15 บวก 15ใช่ไหม บวกเลขลบเลขเก่งก็นักเรียนอีกงวดที่มาอยู่นี่เด้องวดที่มา ผู้ใดยังเบิดดีนั่งเลยครับ ของแท้ให้ติดต่อกันมา7 งวดซ้อนเลยครับงวดนี้เป็นงวดที่8เพราะเป็นคุยครับเรียนจริง ยอดวิวหลายร้อยล้านถือน้ำเขาบ่ย้ายบ้างหัน อาจจะได้งวดที่มานางลงใหม่2 นาทีนางลงตอนไหนแล้วเบิ้งลายมือพร้อมย้ายแป๊บเดียว ใกล้ตอนเลขนี่ย้ายใจเท่านี้ ใกล้ตอนเลขนี่กระจายเท่านี้ย้ายเบิ้งได้มันครอบครัวเลขกันอยู่นี่เสียทีเดียวโทรมาขอผมได้สูงวดก็ต้องเสียรายเดียวงวดจะมาอยู่ในนี่นางลงแป๊บเดียวยายเกิดพ่อสอหยัง ยาย พ่อสออะไรพ่อสอเกิดอ่ะบอกพ่อสอมากกันอ่ะ พ่อสอยังเจ้าเกิด01 ปีจอปีนี้ดวงที่ดีบริษัทนี่ฟังครับตอบอยู่นี่นางลงแป๊บเดียวดวงถือฟัง นางลง อยากรู้จักเบิ้งดวงพร้อมให้เลขพร้อม เอาพ่อเสียจะได้เสียค่าคู่ค่ายคนตัวเขาจะได้พ่อเสียจะได้เลขทั้งไปหน่อยสิงวดที่แล้วข้างบนออกอะไรงวดที่แล้วดึงมา ดึงมาอีก งวดที่แล้ว06นั่นบ่ งวดที่แล้ว ไปได้งวดนี้นางลงแล้วนี่เบอร์โทรอาจารย์เนี่ยอยากได้โทรมาดูดวงด้วยได้หวยด้วย คนไหนโทรมาคนนั้นหมดหนี้ถ้าอยากหมดหนี้โทรมาเลย ประเทศไทยมีกี่จังหวัด ดึงมาประเทศไทยมีกี่จังหวัดดึงมาตั้งใจเห็นตั้งใจดึง อยากเรียนเด้อประเทศไทยมีกี่จังหวัดดึงมาดึงมา มาเลย ดึงมาอีก ใกล้เขตที่เขตจังหวัดจำไว้เด้อไปเอกเด้อนี่งวดที่มาอยู่นี่ ใครอยากได้นั่งลงเลยไกลหน่อยติดต่อให้เร็ว แต่มาเมื่อไรที่เบอร์โทรอาจารย์นี่ โทรหาได้เบิ่งดวงความลูกชายสิได้เป็นนายกบ่ ผัวสิได้ป๋าได้ห้างบ่เบิ่งได้มาตัวอย่าง เคยเบิ่งบ่ป๋า ยอดวิวหลายร้อยล้านแล้ว บวกเลขลบเลขข้ามเลขเป็นหมด8 บวก 8เป็นเท่าไหร่ ดึงมา มาตั้งใจเห็น8 บวก 8ได้เท่าไหร่ดึงมา ดังที่สุดในโลกเห็นบ่ในโทรศัพท์พิจารณารูปผมตัวนั้น เห็นเดียวบ่ บวกเลขลบเลขเก่งก็นักเรียนอีกครับคาบเลขเก่งให้ติดต่อ